เม็ดมันใหญ่มากจะทานได้หรือเปล่า มันจะขมไหม แล้วจะกลืนลงคอได้ไหม เวลาที่เราใส่น้ำนี่มันก็จะลอยขึ้นเห็นไหมคะเฮ้ยน้องๆ มันง่ายมากๆเลยค่ะ
อยากสนุกกับพี่เบียร์กดติดตามตรงนี้ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เบียร์เซอร์ไพรส์ดินแดนที่มีแต่เรื่องสนุกสนาน วันนี้พี่เบียร์เริ่มมีอาการเสียงเปลี่ยนแล้วก็เริ่มมีน้ำมูกนะคะ เพราะว่าพี่เบียร์เป็นหวัดเนาะถึงเวลาแล้วค่ะที่พี่เบียร์จะต้องทานยา แต่ใครเคยมีปัญหาเหมือนพี่เบียร์ไหมคะ นี่ดูยาค่ะ เม็ดมันใหญ่มากจะทานได้หรือเปล่า มันจะขมไหม แล้วจะกลืนลงคอได้ไหม เศร้าใจใช่ไหมคะน้องๆ แต่วันนี้พี่เบียร์จะมาบอกเคล็ดลับนะคะ กินง่ายๆ กลืนลงคอได้ง่ายๆ แน่นอน วิธีของพี่เบียร์ง่ายเหมือนปอกกล้วยเข้าปากเลยค่ะ ถ้าน้องยังไม่เชื่อนะคะ มาดูพี่เบียร์ค่ะว่ามันง่ายขนาดไหน โดยปกตินะคะน้องๆ ยาเม็ดก็จะมี2แบบเนาะ แบบแคปซูลแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบเม็ดตอกแบบนี้เนาะ การกินก็จะต่างกันนะคะ เทคนิคของพี่เบียร์ก็จะต่างกันเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเนาะ เนื่องจากว่าเม็ดแคปซูลตัวนี้ค่ะ มันก็จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเนาะ เวลาที่เราใส่น้ำนี่มันก็จะลอยขึ้นเห็นไหมคะ แต่ถ้ายาเม็ดตอกแบบนี้เนาะ พอเราใส่เม็ดเข้าไป มันก็จะจมแบบนี้นะคะน้องๆ ฉะนั้นเวลาน้องทานยานะคะ วางเม็ดแคปซูลไว้บริเวณกลางลิ้นเลยนะคะ เพราะว่าบริเวณกลางลิ้นเนี่ยจะรับรสสัมผัสได้น้อยที่สุด เมื่อน้องๆวางที่กลางลิ้น แล้วดื่มน้ำตามเข้าไป เม็ดแคปซูลก็จะลอยแบบนี้ใช่ไหมคะ ให้น้องๆก้มศีรษะลง แล้วกลืน ตอนที่น้องๆก้มศีรษะนะคะ ยาก็จะสัมผัสบริเวณลำคอน้อยที่สุดนะคะ เพราะว่าลอยอยู่เหนือน้ำแล้วก็จะเข้าลงไปในคอเลยค่ะ นี่ส่วนยาเม็ดตอกแบบนี้นะคะ มันจมน้ำนะคะ ฉะนั้นน้องๆก็วางไว้บริเวณกลางลิ้นเหมือนเดิมนะคะ แล้วกินน้ำเข้าไปให้เต็ม หลังจากนั้นน้องก็เงยหน้าพร้อมกับกลืนลงไปในคอนะคะ มันก็จะลงไปในคออย่างรวดเร็วนะคะ นี่เป็นเทคนิคของพี่เบียร์ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวพี่เบียร์จะกินให้น้องๆดูนะคะ ว่าพี่เบียร์กินง่ายขนาดไหนค่ะ ถึงเวลาที่พี่เบียร์จะต้องทานยาของจริงแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่เบียร์จะสาธิตการกินยาจริงๆให้ดูเลยนะคะ นี่ยาที่พี่เบียร์จะต้องทานนะคะ ตัวนี้ก็คือแคปซูลฟ้าทลายโจรนะคะ การกินยาแคปซูลวางไว้บริเวณกลางลิ้น แล้วดื่มน้ำตามนะคะ หลังจากนั้นก้มศีรษะแล้วกลืนลงไปเลยค่ะ จะทานแล้วนะคะน้องๆ เป็นกำลังใจให้พี่เบียร์ด้วยค่ะ แฮ่น้องๆ ง่ายมากเลยค่ะ ทานง่ายมากๆเลยค่ะ เวลาที่เราก้มเนาะ ยาแคปซูลมันก็จะลอยเหนือน้ำกลืนลงไปง่ายไม่มีการสัมผัสกับยาแคปซูลบริเวณลิ้นเลยนะคะ สุดยอดค่ะพี่เบียร์ว่าสุดยอดจริงๆเลย ต่อไปนะคะน้องๆ เป็นยาที่พี่เบียร์ไม่ชอบเลยนะคะ เพราะมันเม็ดใหญ่มาก นี่ยาเม็ดตอกนะคะ วิตามินซี 1,000 มิลลิกรัมที่พี่เบียร์จะต้องทานนะคะ ทั้งใหญ่แล้วก็ไม่ลอยน้ำมันจมน้ำ ฉะนั้นพี่เบียร์ต้องวางไว้ที่กลางลิ้น ดื่มน้ำเข้าไป แล้วเงยหน้าขึ้น หลังจากนั้นก็กลืนลงไปนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้พี่เบียร์ด้วยนะคะ พี่เบียร์จะทานแล้วนะตัวนี้ เริ่มแล้วค่ะ เฮ้ยน้องๆ มันง่ายมากๆเลยค่ะ พี่เบียร์คิดว่ามันจะยากนะคะ เพราะว่ามันจะติดกับลิ้นนะคะ แต่วิธีนี้ง่ายมากเนาะ คือเวลาที่เงยหน้าแล้วเรากลืนลงไป ยาไม่สัมผัสค่ะ ไม่สัมผัสกับอะไรเลย มันลงคออย่างง่ายดาย สุดยอดจริงๆค่ะ สองวิธีที่พี่เบียร์เอามาให้ในวันนี้เนาะ วันนี้พี่เบียร์ก็ทานยาไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นวิธีที่ง่ายมากๆเลย หากน้องๆทานยาเม็ดกันนะคะ ก็ลองดูวิธีนี้กันเนาะ ทานง่ายจริงๆค่ะ ไม่สัมผัสกับยา แล้วไม่มีอาการขม ไม่ว่ายาจะใหญ่ขนาดไหนนะคะ วิธีนี้สามารถรับมือได้ทุกคนเลยนะคะ บางคนนะคะก็จะแบ่งยาครึ่งหนึ่งนะคะ แล้วทานทีละครึ่งเนาะ หรือนำไปละลายน้ำแล้วทานนะคะ แต่พี่เบียร์อยากจะแนะนำว่าให้อ่านฉลากยาก่อนนะคะ ว่ายาบางตัวสามารถแบ่งครึ่งได้ บางตัวก็ไม่สามารถแบ่งครึ่งได้นะ หรืออาจจะถามหมอหรือว่าเภสัชกรก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ามันจะมีผลในการกินยา การออกฤทธิ์ของยา หรือว่าอาการข้างเคียงของยาได้นะคะ เอาละค่ะ พี่เบียร์คงต้องลาไปก่อนเนาะ สำหรับน้องๆนะคะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะ ก็รักษาสุขภาพดีๆกันนะคะ พี่เบียร์เป็นห่วงนะคะ เอาละค่ะเด็กๆสำหรับคลิปนี้หากใครคิดว่ามีประโยชน์ และชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ข้างใต้ให้พี่เบียร์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ พี่เบียร์ไปแล้วเนาะ อ๋อที่สำคัญเลยน้องๆ อย่าลืมสั่นกระดิ่งเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆจะเป็นคนแรกที่ได้ชมคลิปของพี่เบียร์นะคะ ไปแล้วค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย